นิน นินครับ นินครับ พลอย พลอยครับ
ให้แล้วอ่ะ
ถ่ายแล้วค่ะ ดำน้ำเก่งจังเลย
เว้ย
เย้ ระวังบาดหน้าอีกนะลูก
เราจับมันนี้กันนี้ได้
เก่งมาก
อาจารย์เมียบ้ารถเรียกมาหาก้าเชเรียกบอดี้มาหาก้า